สวัสดีชาวทุกคนนะครับผม อยู่กับผมจ๊อดรถไถซิ่งนะครับโอ้เกี่ยวข้าวหมดตึ๊บเลย สุดจัดเลยพี่น้องเกี่ยวข้าว ยี่สี่เจ็ดศูนย์ ดันดันดันกรอบแล้ว อยู่สบายสบายเลย เออ น้องช่วงนี้ช่วงนาทีทองนะครับ ช่วงนี้ มันตึบเลย ดูไฟตรงไหนวะ ดูจิตจิตศูนย์เกี่ยว มันมืดก็เกี่ยวนะ เออ น้ำค้างลงแล้วน้ำค้างลง เออ มันมืดแล้วก็ยังเกี่ยวอีก อันตรายแห้งเออ เอาเอาเอาถอยถอย เฮ้ย นี่ครับชีวิตรถเกี่ยวเป็นอย่างนี้เลยผมถึงขายมันเหนื่อย ไม่หลับได้นอนไม่หลับได้นอนแบบนี้ ซุปเปอร์ลูกเพื่อเมีย เออกรถเต็มเหมือนกันเลยเนาะ หมดปิ้งนี้พอดีเลย วันนี้ไปไหนแล้ว นะครับ <laughs> เออดึกเดินดึกเดินดึกเดินก็ยังเกี่ยวครับ เดี๋ยวนี้ครับนี่นี่เออข้าวบางๆก็จะเค้นนะนี่ นี่ข้าวบางๆนะ โห นี่แหละครับไม่ใช่เกลียวดันมันจะเป็นอย่างนี้เลย ไม่ใช่เกลียวดันแล้วไม่ใช่ตู้นิ่ม ถ้าเป็นตู้นิ่มเกลียวดันนี่สบายครับนี่เกลียวดึกดึกน้ำค้างนี่นี่ชิวๆนะ อันนี้เกลียวเดิม ตู้เดิมวงเดือนเต็ม เออจดจัดจดจัด จดจัดดีเหลือเกินดีซีเจ็ดสิบคันนี้ รถมาเมื่อกี้สามสี่คันครับเลย มาลงเกี่ยวแถวนี้ เออ เอาเอ้ย งานนี้ไม่ถึงไม่ถึงลอยกระทงนะครับเกลี้ยงมะลิ ไอ้เรือเหลือก็มีแต่ญาติจงไว้ให้นะครับแต่ว่าบางคันเขาจะจอดเร็วนะบางคันเขาไม่เกี่ยวไม่ใหญ่ เออ หนีไปโน่นแล้ว ติดครับติด <laughs> นะครับตะเกาะช้าตะเกาะเหมือนเขาปรับมาแล้วจริงๆมันช้ากว่านี้ เออ แบบแบบแบบ โอ้ น้องเอ้ยหกร้อยห้าสิบบาท ต้องสู้กันขนาดนี้เลยเชียว ตอนผมเกี่ยวที่สองอ่ะปีที่แล้ว ไม่สู้ก็ไม่เสร็จนะครับ ไม่ได้รับได้นอนน้ำไม่ได้อาบอีกก็เผลอ โอ้จวดเลยว่ะ ทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็น ประมาณสองอุ้มครับนาตรงนี้ ดูทรงไปแล้ว อาจจะไม่ถึงนะครับเสียงเสียงฟางมันตีไอ้ไปพัดพัดพัดนี่คือน้ำค้างมาลงจัดแล้วครับนี่ น้ำค้างลงจัดแล้ว ถ้าน้ำค้างลงจัดนี่เสียงตีฟางออกรูเลยครับ มันจะเสียงปัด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  ไม่กล้าเปิดไฟครับเดี๋ยวส่องตาครับเดี๋ยวเขาโวยวายคนขับ <laughs> เออ น้องเอ้ย เออ เออเดี๋ยวเจ๋วเจ๋ว โอ้ไม่รู้มีเมียใช้เงินตายเลยแบบนี้เกี่ยวอะไรขนาดนี้เนี่ย <laughs> ลูกเมียยิ้มเลยครับนี่ทำงานขนาดนี้นี่ นะครับเสียงฟางครับฟังรู้เลยครับว่าน้ำค้างมาลงแรงแล้ว เสียงตู้อุบแล้วนี่ครับสาเหตุตู้เดิมนี่จะเป็นตู้นิ่ม มันจะไม่เสียงอุบอับอุบอับนะมันจะเสียงเงียบไปเลยครับตู้นิ่ม เพลงกลับลายเดิมครับ คันนี้ได้ข่าวว่าเสียอะไรไม่รู้นะครับเพิ่งซ่อมเสร็จแล้วมาลงเกี่ยวครับ โอ้เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ สู้อีหลีน้องเอ้ย ผมก็สู้อีหลีมาสู้ไทย ดันอย่างเดียวดันอย่างเดียวครับนี่นาทีทองของรถเกี่ยวนะช่วงนี้ สงสัยจะจัดเต็มอุ้มนะงานนี้ เออโคลน โอ้ ก็จะได้ให้พี่น้องได้ดูแต่คลิปนี้ธรรมดานะ นานๆครับลงแบบไม่ไม่นี่นะครับ ไม่ใช่เขาว่าไอ้เขาเกี่ยวให้ด้วยก็ไม่ได้มันน้ำค้างผมไม่ชอบผมชอบเกี่ยวกลางวัน ผมเลือกรถได้นะ ผมต้องเลือกรถครับ โควต้าเบญจพลโคราชนะอันนี้ โอ้บางๆนี่ ไม่ถึงสองอุ้มหรือเปล่าดูทรงไปเนี่ย สองวิ่งทั้งหมดมาแล้วมาสีบิ่งครับ ภาพสภาพ อีกกี่ใจก็เสร็จแล้ว โอ้ติดคอแล้วติดคอแล้ว ติดคอแล้ว โอ้กล้าปากขึ้นขนาดยังไงตรงนี้เขาเคยมีตอไม้นะตัวเอง โอ้ถอยเร็วมากเลยถอยเร็วมากพุดปาดมากเลยอ่ะ คนขับมันเริ่มขี้เกียจแล้ว สุดจัดสุดจัด กินข้างคืนนะกินข้างคืน เกี่ยวยังไงก็หมดสิทธิ์ข้างข้างมีสดสิทธิ์เกี่ยวข้างครับ ตอนก่อนโน้นก็สกูสกูปั่นข้าวขาดนะโอ้แมงแมงเขาจะ น่าจะไปทีหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ขนาดไปขุดดีๆหรอ บิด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 ซ้ายบิดขวามารถใหญ่นะ <laughs> เออ เจ็ดสิบอย่าไปกลัวครับแพ็คมันใหญ่อยู่แล้ว โอ้โหเลยเออนาปรังคอย ลุยนาปรังมาเลยครับนี่ สุดจัดเลย แต่กอดีมาก ลุยหลายรอยตีขาหักนะ มันอุบครึ่ง คืนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับรถไถซิ่งครับเจอกันคลิปหน้าครับผม